รู้ได้ไงว่าหนูเพิ่งหลับอ่ะเออหนูเพิ่งหลับมา จริงๆคือหนูเพิ่งหลับมาค่ะทุกคน แล้วคือหนูตั้งใจจะมาดูไลฟ์พี่ฟอร์ใช่ปะเพราะว่าหนูมั่นใจว่าหนูจะแบบดูได้ทันแน่นอน แต่ว่าคือหนูอ่ะดันหลับ แล้วก็เลยได้ไปดูไลฟ์พี่ฟอร์แบบช่วงหลังๆ เออ เสียใจเลยไม่ได้ดูไลฟ์พี่ฟอร์
รีบกลับมาได้แล้ว ไม่มีใครเล่นด้วยเลย
ฮอจูนปาคิดถึงฮอจูนสี่คิดถึงฮอจูนแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคน มีนีนี่และ everybody พี่ฟอร์บอกว่าเมื่อกี้ในไลฟ์ใช่ไหมบอกว่า ให้รีบกลับมาเลยอะไรอย่างงี้แบบว่าหนูไม่ได้หนูไม่ได้โทรหาอะไรอย่างงี้จะงอนแล้วหนูก็เลย ไม่ได้ขอทุกคนเพราะว่าหนูอะได้ทำการซื้อของไปเอิมง้อเรียบร้อยแล้วหนูซื้อของไปง้อฮอจูน เรียบร้อยวันนี้ ไม่ต้องห่วง นั่งอย่างเงี้ย จริงจัง ปังก้าเหรอ ปังก้าครับ เนี่ยทุกคนจริงจังก็คือนั่งอยู่อย่างงี้ นั่งมองนั่งมองเราไลฟ์ เออเออเออเห็นคนถามเยอะนะว่าแบบชอบใครในรุ่นสาม คือจริงๆแล้วอ่ะหนูว่ารู้จักกับปะย่ากับภูมาก่อนหนูก็เลยรู้สึกว่า ชอบสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าน้องเขาน่ารักมากแล้วก็แบบเวลาเวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า คุยกันถูกคอเอออะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบ น่ารักดี มีใครคุยเก่งกว่าเจิ้นบ้างโอ้โห นี่ไงคะคนนี้ ปีโป้ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท คุยเก่งเหมือนกัน ก็คือตอนนั้นอะหนูเหมือน ไปกินข้าวไปช้อปปิ้งไปกินข้าวเย็นกับปีโป้แล้วคือไงลูกเป้าโอ้โหแย่งกันพูดแบบแย่งกันพูดจริงๆแบบโป้โป้โป้ไม่ไม่โป้ฟังพี่ก่อนโป้ฟังพี่ก่อนไม่ไม่ขึ้นอย่างเงี้ยทั้งคันแบบนะทั้งแบบตลอดทั้งทางตอนที่แบบไปเลยอะคือแบบ โป้คืออย่างงี้ใช่ปะโอ้ยพี่คุยกันอะโอ้ใช่ใช่อย่างเงี้ยทั้งแบบตลอดทั้งไปและกลับเลยนะพอถึงพอถึงร้านกินข้าวก็ยังไม่หยุดพูดนะเออก็คือแบบพูดแบบตลอดเวลาเหมือนกันเป๊ะเลยแล้วก็แย่งกันพูดนั่นแหละก็คือมันไม่เหมือนแบบตอนนั้นอะมันเป็นแบบจะไปกินข้าวหลังมอใช่ไหมล่ะเออแล้วมันจะเหมือนรถติดเรื่องวันอะไรสักอย่างอะแล้วก็คือเหมือน แม่โป้แม่โป้ขับไป <laughs> แม่โป้ก็เลยต้องแบบขับผ่านทางแบบทางหลังทางทางที่ต้องเข้าในมออะแล้วเหมือนโป้ทุกคน get feel ป้าว่าโป้เป็นคนที่แบบชอบเรื่องผีอะไรแล้วก็ไม่กลัวโป้ก็เล่าให้ฟังเนี่ยพี่จะรู้ตำนานแบบของที่แบบมอชอบ้านหนูก็แบบ เอาแล้วโป้โป้จัดการโป้แกงหนูแล้วทุกคนคือแบบโป้เล่าให้หนูฟังแบบเยอะมากคือไงรู้ป่ะหนูก็กลัวไงเพราะหนูต้องเรียนที่มหาลัยนี้อีกสี่ปีทุกคนคือแบบ คือโป้เล่าให้หนูฟังหมดเลยหนูก็แบบเอาแล้วโป้พี่กลัวโป้แบบไม่หยุดเลยทุกคนโอ้โห ตอนที่แบบอยู่ในมอนี่คือแบบขนลุกขนลุกจริงๆ เฮ้ยตกใจนึกใครชินจัง ชินจังชอบมาเล่นตรงนี้ พี่โป้ขับไปแล้วน่าใจนี่น่าเลยอะไรนะสเก็ตอ่ะเออพี่โป้ชอบเล่นสเก็ตไงแบบเป็นเด็ก boy ๆพี่พี่ปอบอกว่าเป็นพี่โป้เป็นลูกชายพี่ปอใช่เพราะว่า ชอบแบบ เท่ๆอะไรเงี้ยแต่งเพลง แต่งเพลง cool ๆใช่ไหมชินจังอืม หนูเป็นคนที่อ้อนไม่เก่งมั้งเออหนูรู้สึกว่าหนูว่าแบบคือหนูเห็นไข่หวานใช่ปะแบบใน greeting อะไรที่ไข่หวานจะแบบอ้อนๆมากๆทุกคนหนูนั่งดูแล้วหนูแบบ หนูทำไม่ได้อะ <laughs> แบบไข่หวานเก่งมากอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าหนูไม่สามารถอ้อนขนาดนั้นได้อะเออแบบนี้เออหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากคือทุกคนแล้วก็ทุกคนเออ อีกอย่างนึงก็คือหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนแบบ ห้าวๆเท่ๆมากกว่าเป็นคนที่แบบเป็นสาวหวานอะไรอย่างงี้เออซึ่งแบบแต่คนอื่นก็จะแบบไม่ได้มองว่าเป็นอย่างนั้นใช่แต่พี่ฟอร์เป็นคนชอบอ้อนใช่ก็คือแบบสลับกัน จริงเหรอเธออ้อนเก่งเหรอคือหนูอ่ะ รู้สึกว่าแบบเป็นคนแบบสายเมาส์อะไรเงี้ยแบบไม่ใช่แบบสายแบบ อ๋อ อะไรเงี้ยคนเก็ตปะ นั่นแหละเออพอแบบ ถ้าหนูทำอย่างนั้นหนูรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะมันใช่ตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ส่วนใหญ่จะทำตัวแบบเป็นตัวเองสุดโต่งอะไรอย่างงี้